สวัสดีนะครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกๆคนนะครับ ก็เจอกับผมอีกเหมือนเดิม กับเอกสายหมุนนะครับสำหรับในวันนี้ก็จะมีงานเข้ามาหนึ่งลำนะครับ เป็นงานของลูกค้าแกะกล่องเป็นงานซ่อมนะครับ เดี๋ยวผมหาคัตเตอร์ก่อนนะฮะ ยังไงก็ฝากกดติดตามหรือกด Subscribe กดไลค์กดแชร์หรือกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับ ใครพิมพ์อะไรมาเนี่ย เดี๋ยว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  วันนี้มากล่องใหญ่นะครับ วันนี้มากล่องใหญ่มาก เป็นงานแกะกล่องนะครับฮอลูกค้า เดี๋ยว ผมจะเริ่มแกะตรงไหนดีเนี่ย <laughs> โหกล่อง กล่องจะรู้สึกว่ากล่องจะโดนน้ำมาด้วยนะ โดนละอองฝนมานะครับ มีกลิ่นแบบเป็นกลิ่นอับๆนะครับ เป็นกลิ่นน้ำ อันแรกก็จะเป็นวิทยุนะครับ เดี๋ยวผมวางไว้ก่อน มีขี้ไอ้นี้ด้วยอ่ะ ขี้จิ้งจกนะฮะ ลำเบ้งๆเลย อ๋อ ผมรู้ละ อันนี้ผมคุยกับลูกค้าไว้ประมาณเมื่อ สองสาม วันที่ผ่านมานะครับ ผมจำได้ละ เป็น Goblin นะครับ เจ็ดร้อย เป็นลำเปล่านะครับ เดี๋ยวลำนี้จะเอามาติดเป็นกล่อง เอ้ยไม่ใช่ เป็น Beast X นะครับ เป็นใส่เป็น Beast X อื้อหือ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอกวาดกวาดพื้นก่อนนะ ปิดพัดลมก่อน เปิดมามีแต่ขี้จิ้งจกนะฮะ เต็มไปหมดเลย เดี๋ยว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  กวาดก่อน กวาดก่อน ลำนี้ที่คุยกันตอนแรกว่าจะติดเป็น เอช วัน นะครับ แต่ว่า เอ่อคุยไปคุยมาก็กลายเป็นกล่อง Beat X นะครับ ติดเป็นติดเป็นกล่อง Beat X ไปแล้วก็ลงชุดไฟ ทั้งหมดเลยนะฮะ ลำนี้ อ่ะเดี๋ยวมาดูความ รายละเอียดนะครับของ เฮลิคอปเตอร์ลำนี้กัน อันนี้ลูกค้าซื้อมือสองมานะครับ เดี๋ยวผมหาคัตเตอร์กัน อ่ะเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ อย่างเงี้ยถ้าตอนที่ ส่งไปเนี่ยจะต้องใช้กล่อง กล่องกล่องใหญ่ มากๆเลยนะฮะ Black Thunder นะครับ Goblin เจ็ดร้อย ไม่ทราบว่าพี่เอากล่องมาจากไหนเนี่ย มีกลิ่นขี้ไอ้นี่ด้วยอ่ะ ขี้จิ้งจกเนี่ย <laughs> เดี๋ยวขออนุญาตก้มกล้องลงอีกนิดนึง อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นบูมนะครับ แล้วก็ ลักษณะของบูมเนี่ย ไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับ โอเคใช้ได้อยู่ นะครับไม่ไม่ไม่มีแตกไม่มีร้าวเลยนะฮะ โอเคผ่านนะครับ ทีนี้ มาดู canopy นะเอ้ยมาดู base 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 ก่อนนะฮะ base base ก็สมบูรณ์ดีนะครับ เดี๋ยวผมจะเช็ดให้ใหม่นะครับจะมีคราบเปื้อนๆนะครับ โอเคสมบูรณ์ดีนะครับทั้งสองข้างเลยนะฮะ แล้วก็ต่อมาเป็น canopy แล้วก็ตัว body ของมันนะครับ ตัว body เดี๋ยวมาดู อ่า canopy กันก่อนนะครับ ก็จะมีตำหนิตรงนี้นะครับ มีเทปใสติดอยู่นะครับ มีเทปใสติดอยู่ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นรอยนิดหน่อยนะครับ ตรงนี้ด้วยนะครับ ส่วนตรงทางด้านข้างล่างก็จะมีตำหนิ ตามสภาพนะครับ ตามสภาพ canopy ก็มีตำหนิ บ้างพอสมควรแต่ก็ไม่มากเท่าไหร่นะครับ นะครับ ก็ตามนี้เลย แล้วก็ส่วนตัวลำ เฟรมไม่มีร้าวไม่มีแตกนะครับ ไม่มีร้าวไม่มีแตก สมบูรณ์ดีนะครับ pinion ตรงนี้มาพร้อมเลย เดี๋ยวผมจะหาชุดไฟลงให้นะครับ แต่ว่าตัว main shaft main shaft กับชุด head ผมว่าน่าจะอยู่อีกถุงนะครับ อ่ะ มาดูตัวขาสกีนะครับ อันนี้จะเป็นฟินตั้งนะครับ ฟินตั้ง ฟินตั้งนะครับ ปกติดีนะครับ แล้วก็ขาสกีก็ปกติดีนะครับ ก็ผ่านนะครับ เดี๋ยวผมจะต้องมาดู อีกสองถุงตรงนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวดู สอง สองอย่างนี้นะครับ ว่ามันคืออะไรนะครับ อันนี้ก็จะเป็นชุดหางนะครับ โอ้โห ชุดหางกับสายพานนะครับ ชุดหางสายพาน แล้วก็อีกถุงหนึ่งนะครับ สุดท้าย อันนี้น่าจะเป็นชุด head นะครับ แล้วก็ตัว main shaft นะครับ ชุด head main shaft ที่เก็บเบสนะครับ ครับ ตอนนี้ก็พร้อมเรียบร้อยแล้วนะครับ กับ Goblin เจ็ดร้อย นะครับ เดี๋ยว ผมจะเอาชุดไฟมาลงนะครับ แล้วก็มีแบตอีกสี่ก้อน อันนี้ใส่เป็นกล่อง บี เอ็กซ์ นะครับ เป็นกล่อง บี เอ็กซ์ เดี๋ยวจะประกอบเป็นลำขึ้นมาก่อนนะครับ สำหรับลำนี้นะครับ แต่ว่าก็จะบินเป็น hop เดินทางนะฮะ <laughs> ส่งงาน <laughs> ก็บินแค่ hop เดินทางก็พอจะ สามดี เลยนะฮะ เสียวนะครับ นะครับผ่านไปกับการรีวิวนะครับกับ Black Thunder นะครับกับ เจ็ดร้อย นะครับเป็นฮอไซส์เจ็ดร้อยที่ใช้แบตเป็นสองก้อนนะครับสำหรับลำนี้ก็เดี๋ยวจะประกอบ แล้วก็บิน hop ส่งงานให้กับลูกค้านะครับสำหรับในลำนี้ แล้วก็ในคราวหน้านะครับ เดี๋ยวมาฝึก basic พื้นฐานกันต่อนะครับ ในเรื่องของการ hop เด้งสี่ทิศนะครับ กับ normal ถ้าใครที่กำลังฝึกอยู่นะครับ อย่าพลาดนะครับ กดติดตามหรือกด Subscribe รอไว้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวมาทำตามผมนะครับ จะได้ก้าวถึงขั้น สามดี หงายท้องตีลังกาแบบจัดหนักๆกันเลยนะครับ ในคลิปต่อๆไปนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมีหงายท้องเด้งสี่ทิศอีกนะครับ อ่า ซึ่งจะทำให้เราบีบหัวใจกันมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็ยังไงก็กดติดตามกันไว้เลยนะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวคราวหน้า เดี๋ยวผมจะทำให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ กับการเด้งสี่ทิศ normal ก่อนนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขออนุญาตลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ ตอนนี้ก็จะอยู่กับ เจ็ดร้อย นะครับ แล้วก็มีงานเข้ามาอีกหนึ่งลำนะครับ เป็นตัว สี่หกห้า นะครับ กล่อง เอช วัน นะครับ ก็เดี๋ยวในคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะรีวิวให้เพื่อนๆได้ดูอีก ยังไงก็อย่าพลาดนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ